วันนี้เราจะมาทำ อาหารเจ ผัดหมี่ซั่ว เราก็จะมีวัตถุดิบ หมี่ซั่ว ตรากระต่าย เห็ดหอม ดอกหอม แครอท น้ำมันพืช ที่เราใช้ตราองุ่น เครื่องปรุงรส ซอสแม็กกี้ ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย รสดี น้ำตาล พร้อมแล้วเริ่มเลย น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่หมี่ซั่วลงไป ลวกสี่นาที หมี่ซั่วของเราก็ลวกมาครบสี่นาที เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ น้ำเย็น แช่ไว้สักครู่หนึ่ง แล้วเราจะนำมาผัดต่อ เทน้ำมันตราองุ่นลงไป กระเทียม เห็ดหอมดอกหอม แครอท ผักเป็นผักสลด หมี่ซั่วใส่ลงไป ปรุงรสด้วยซอสแม็กกี้ ซอสฝาเขียว น้ำมันหอยเล็กน้อย น้ำตาล ผัดไปสักครู่หนึ่งก็จะใช้ได้แล้วนะครับ หมี่ซั่วของเราก็เป็นอันเสร็จ เรียบร้อย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ